เรากำลังติดกับคำว่า Soft power คืออะไร Soft power คือสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นนะคะ การนิยามคำว่า Soft power คือสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดณเวลานี้ค่ะ Soft power เนี่ยจะสร้างเศรษฐกิจให้กับแต่ละประเทศได้อย่างไร อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญกว่า และเป็นสิ่งที่รัฐบาลตั้งใจจะผลักดันจุดนี้แหละ เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศ การพัฒนา Soft power เราต้องมีทั้งหมดทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเนี่ยเราก็เลยมี โอ ฟอร์ส ที่ทำขึ้นมา เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของคนด้วย เอามาหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว จิ๊กซอว์ที่สำคัญที่หายไปของ Soft power นั่นก็คือเยาวชน เพื่อเยาวชนก็คือกำลังสำคัญของประเทศค่ะ และเราก็ยังมีเรื่องของทักก้าที่จะเป็นพรบต่อไป เรื่องของกลางน้ำเนี่ยก็คือการพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรม เราพยายามจะทำ one stop service ในเรื่องของเอกสารมากมายต่างๆ รวมเป็นที่เดียวเลย เราก็จะมีแบบแผนในการที่จะทำในเรื่องของการรื้อกฎหมาย กฎหมายบางกฎหมายเนี่ยใช้ไป ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ไม่มีการ refresh ใหม่ กฎหมายงบประมาณที่ถูกจำกัดไว้ ยังไม่เคยมีใครมา revise เรื่องกฎหมายใหม่ ส่วนปลายน้ำ ปลายน้ำคืออะไร ปลายน้ำคือนโยบายต่างประเทศค่ะ นโยบายอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลเน้นย้ำมากๆ เพื่อที่จะผลักดัน Soft power เหล่านี้ให้ออกไปนอกประเทศได้ เมื่อเรามีต้นน้ำมีกลางน้ำแล้ว เราต้องมีนโยบายต่างประเทศที่ดีด้วย เพื่อให้ต่างชาติได้เห็นถึงเอกลักษณ์ของเรา ให้เห็นว่าเรามีดีอะไร ทำ branding ให้กับประเทศไทยค่ะ ให้เขารู้ว่าประเทศไทยอ๋อ branding เป็นแบบนี้นะ น่าจดจำในรูปแบบนี้ ก็จะส่งต่อวัฒนธรรมได้ง่ายขึ้น อันนี้คือสิ่งที่มองไว้ค่ะ รัฐบาลจะปักหมุดงานสงกรานต์ค่ะ เป็นเทศกาลให้เป็นเทศกาลระดับโลกนะคะ เคยเล่าไปแล้วนะคะ แต่ก็ถูกบิดคำนิดหน่อยเพราะว่าเราจะสาดน้ำกันทั้งเดือน อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บางพื้นที่เริ่มเล่นสงกรานต์ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน บางพื้นที่เขาจัดได้ เขาจัดขึ้นมาแล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จริงๆ ถือว่าเป็น good idea มากๆ เพราะว่าพอเขารู้แล้วว่าเมษาเข้าเรื่องสงกรานต์แล้ว พื้นที่ไหนมีจัดอีเวนต์ต่างๆ รัฐบาลต้องการที่จะร้อยเรียงทั้งหมด ของเดือนเมษาเข้าด้วยกัน แปลว่าอะไร ไม่ต้องเข้ามาแค่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ แต่สามารถเข้ามาเที่ยวได้ทั้งเดือน และก็ยังเจอกับเทศกาลสงกรานต์อยู่ แต่เราจะช่วยโปรโมทว่าแล้วไปที่ไหนล่ะจะเจออะไรบ้าง แล้วก็โปรโมทเป็นภาพใหญ่ ให้ต่างชาติเขานึกไว้เลยว่าในชีวิตหนึ่งต้องมาเมืองไทยเพื่อจอยเทศกาลสงกรานต์ให้ได้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะปักหมุดไว้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะที่รัฐบาลพยายามทำอยู่ เพื่อที่จะยกระดับรายได้ให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ Soft power ไม่ใช่เรื่องที่มีหลักสูตรสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ภายในหนึ่งปีหรือสองปี แต่เมื่อเริ่มทำแล้ว รัฐบาลจะไม่หยุดค่ะ เราจะเห็นดอกผลของมันในอนาคตข้างหน้า ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ที่ทุกท่านสละเวลามาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์